กับผมนายอดิศร เพียงเกษบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยจากจังหวัดขอนแก่น เมื่อได้ฟังท่านประธาน ได้พูดเรื่องยาเสพติดเป็นครั้งที่สองบนบัลลังก์อันทรงเกียรติ ของก็ขึ้นครับ ท่านพูดตรงประเด็น ผมมีโอกาสไปเป็นผู้ช่วยหาเสียงอบจ.นี่แหละครับ ไปที่นครพนม3เวทีมาบึงกาฬ หนองคาย2เวทีโพนพิสัยท่าบ่อไปมหาสารคาม3เวที ปัญหาที่ประชาชนสะท้อนที่เขาสนใจอยากจะให้ ทุกภาคส่วนโดยเฉพาะรัฐบาล ไม่ว่าส่วนกลางส่วนท้องถิ่นแก้ไขอย่างเร่งด่วนคือปัญหา ยาเสพติดยาบ้า ตรงกันเลยครับ ผมไม่พูดที่นครพนมว่าที่นครพนมไม่มียาเสพติด ไม่มียาบ้าแล้วดีใจด้วย ผมถามว่าทำไมไม่มี ก็เอาไปขายบึงกาฬหมดแล้ว ผมยิงคำถามเดียวกันที่บึงกาฬบอกบึงกาฬเบิดแล้ว เอาไปขายหนองคายเบิดแล้วไปถามหนองคายก็บอกเอาไปขายสารคามไปขอนแก่นบ้านผม มีปัญหา3เม็ดร้อย5เม็ดร้อยคือยาบ้า ผมพูดปรึกษากับประชาชนซึ่งเขาพอใจเหมือนผมพอใจฟังท่านประธานวันนี้ ผมบอกว่า ถ้ายาเสพติด3คน4คนต่อไปนี้ไม่รู้เรื่องว่ามียาเสพติดใครค้าใครขาย ไม่มีแมวตัวไหนรู้หรอกครับ นี่ยังไม่ถึงหมานะครับ1ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาดไทย2ผู้การตำรวจ3ผู้การทหารและฝ่ายประสานงานปราบปรามยาเสพติด ถ้าคนเหล่านี้ไม่รู้ไม่มีไก่ตัวไหนรู้ ประชาชนปรบมือครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านที่ท่านบอกว่าต้องเอ็กซเรย์เดี๋ยวนี้ตาบอดหมด ไม่เห็นเขาค้าขายไม่รู้ว่าลูกหลานตัวเองติดยาบ้าพัฒนาเป็นยาไอซ์ครับ ผมเห็นใจรองเลขาซึ่งจะเกษียณไวๆเนี่ย ต่ออายุได้ไหมครับวันนี้ ต่ออายุให้ท่านเป็นเพราะท่านรับราชการทั้งชีวิตปราบยาเสพติดไม่ได้ พวกผมเป็นผู้แทนหลายสมัยก็ปราบยาเสพติดไม่ได้ เพื่อนผมวิทยาแก้วพลใดเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขโก้หรูปราบยาเสพติดไม่ได้ ท่านครับ ผมปราศัยกับพี่น้องบอกว่า สมัยก่อนสมัยหนึ่งนายกรัฐมนตรีที่ปราบยาเสพติดจับได้2 โมงเช้าบ่าย 2ส่งวัด ไม่ต้องสวดชยันโต ยถาไม่ต้อง เขาปรบมือครับ เพราะเราไม่เอาจริงเอาจัง แน่นอนผู้ป่วยก็คือผู้ป่วยแต่ไอ้คนขายในผู้ใหญ่บ้านกำนัน สารวัตรกำนันอบต.อบจ.นายอำเภอปลัดอำเภอตำรวจ ไม่รู้ไม่ได้หรอกครับ ตำรวจบอกผมเฮ็ดบ่ได้ผมทำไม่ได้เพราะเจ้านายมันขาย นี่ต้องเปิดโปงในที่ประชุมสภาแห่งนี้ครับ ผมดีใจนะครับไม่ใช่ว่าโยนความผิดให้ใคร วันนี้เราพูดเราให้กำลังใจกันว่าแต่ต้องทำให้เป็นผลรัฐบาลบอกว่าอีก6 เดือนจะปราบยาเสพติดให้สิ้นซาก ผมจะรอดู ถ้าปราบไม่ได้พวกเราไม่ควรกลับมาเป็นผู้แทนราษฎร รัฐมนตรีไม่ควรกลับมาเป็นรัฐมนตรีประธานเองก็ไม่ควรกลับมาเป็นประธาน เพราะเราทำงานไม่สำเร็จลุล่วงนี่คืออนาคตของชาติครับ คนมีลูกถึงรู้ ผมมีลูก3 คนผมก้ำกลืน เรียนโรงเรียนดังๆรอบๆโรงเรียนเนี่ยทั้งนั้นสยามสแควร์ทั้งนั้น แล้วถามว่าผู้กำกับไปทำอะไรอยู่เอาหูไปนาเอาตาไปไล่อย่างไร ยิ่งลึกยิ่งเห็นยิ่งโรงเรียนดังระดับหนึ่งของประเทศยิ่งมีครับ มันอะไรอ่ะ แล้วจะปราบยาเสพติดยังไงได้ยินข่าวอ่านหนังสือพิมพ์ผอ.โรงเรียนขายซะเองอีก เราต้องตรวจเอาจริงเอาจังครับ วันนี้ขอให้พูดขอให้ท่านประธานพูดเป็นครั้งสุดท้ายเถอะครับ บนบัลลังก์นะครับถ้าครั้งต่อไปลงมาพูดเหมือนผมเลยข้างล่าง ล่อกันเรื่องยาเสพติดเนี่ย เพราะว่าปัญหายาเสพติดมันเป็นปัญหาหัวใจของพี่น้องประชาชนถ้าแก้ไม่ได้เที่ยวหน้าไปหาเสียงจะว่ายังไงไม่ว่าพรรคการเมืองขวามือซ้ายมือเขาถามตอบไม่ได้เราเป็นหาสิแตกอย่างเป็นทำไมผู้แทนราษฎรโทษนะครับ วันนี้ให้กำลังใจท่านประธานซึ่งถอดหัวใจมา2 ครั้งแล้ว หัวใจหนุมานออกมา หัวใจของพี่น้องประชาชนฝากไว้กับท่านประธานดีใจนะครับท่านตอนเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยผมก็ติดตามท่าน จับได้2 โมงเช้าบ่าย 2ส่งวัด เขาบอกว่าพ่อค้ายามันหักหลังกันเอง อย่างนี้ผมไม่ใช่ว่าจะให้ใช้วิธีการรุนแรงแต่ว่าพ่อค้ายามันไม่กลัวกฎหมาย เดี๋ยวนี้ไม่มีกฎหมายยอยักษ์มันหาย เงินที่ให้ไปไม่รู้ให้สีไหนบ้าง เห็นต่อหน้าต่อตาก็ไม่จับเพราะว่าผมส่งคุณทุกเดือน แล้วคุณจะมาจับอะไรผมล่ะ นี่แหละครับ ปัญหาของชาติบ้านเมืองจึงขออนุญาตมาเกือบไม่ทันผมไปงานศพเพื่อนเทพศิรินมาครับทยอยไปทยอยไปรุ่นผมก็ทุกวันครับก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านประธานจงเป็นผู้นำของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ นิติบัญญัติของผู้แทนวุฒินำพาต่อสู้ยาเสพติดเคียงคู่เคียงบ่าเคียงไหล่กับนายกรัฐมนตรีและให้กำลังใจรองเลขาธิการพร้อมจะต่ออายุทางพฤตินัยให้ท่านวันนี้ในการทำงานปราบปรามยาเสพติดกับจากคนอีสานจากคนขอนแก่นจากคนนครศรีธรรมราชทุกที่ไม่มียาบ้าไม่มี ผมบอกขอนแก่นบ้านผม5 เม็ดร้อยที่นี่เท่าไหร่โอ้คือขายถือแค่ อยู่ดอน3 เม็ดร้อย มันมีทุกที่ไม่ใช่พูดเล่น ให้ขวัญกำลังใจเถอะครับ ให้ขวัญกำลังใจ ขอให้ยาเสพติดจงพินาศ เอาอนาคตเยาวชนของชาติคืนมา เอกราชทางยาเสพติดผมเสริมท่านประธานให้กลับคืนมาเพื่อให้ประเทศไทยเป็นเมืองพุทธศาสนาเป็นเมืองที่นับถือศาสนาแบบท่านประธาน ทุกศาสนาไม่ต้องการให้มีเรื่องยาเสพติดขอให้มีความสำเร็จสำเร็จและสำเร็จขอให้รองเลขาธิการรักษาการจนกว่าชีวิตจะหาไม่ครับขอบคุณครับ